วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เป็นการสวดมนต์รอบที่ ยี่สิบสี่ ของข้าพเจ้านาย Tanongkeat คำหาคุณขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตรมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บท บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ บทที่สองบทบูชาพระไพรีพินาศอะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิตังนิพุทโธธัมโมนบุทานิปัจจิติตัสสะชีวหังอพุทธทังสัตตังสัตโตปุเชมิสัพพังธัมมังจตาโสตินา บทที่สามบทสวดชุมนุมเทวตาสมันตาจักรวาลสุขราชตุเทวตาสัทธัมมังมุทินาสัทธาสุนันตุสังโฆทังสักขีกาเมจรุเปสิรัตเตจตุริขีเมเทเปตโรนะเขเตกมจาตุชวัตนาคาธนิเกตนาคาธนิยัตตวังสัตโวเมทนันตุธัมมสวานกโรยมนาตาธัมมสวานกโรยมนาตาธัมมสวานกโรยมนาตา บทที่สี่บทสวดบุพการนม การนะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดเตสะโกนภาระพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตายาปิพุทธังสรณังคัจฉามิตายาปิธัมมังสรณังคัจฉามิตายาปิสังฆังสรณังคัจฉามิอุยโหสุสกริยคาตานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังอิตินะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังอิตินะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังอิตินะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดติรณปนามคาถาพุทธังนะเมรัตนพุทธนิจิตังธัมมังเมรัตเนวุสิจารังนะเมรัตนพุสิตาจิติอิตาอิตาเมรัตนังนาวิจหังเทมาจรันติสุวพุตังอัญญาตโยวะปัสสตังเอสตัมยะเทวทายติเตเอวังทกะสัพพเวนะชิโรกติติเนนะพุทโธตังชิญญายตะสัตตังชินโยยตติเนธมังกตโลกัสสปนิยังรัตวิทยากุตายะปะชเนยสุวัตตัมปิสังฆมาสพุทธังกตนังปรินมุตินามังรัตนังคตังสเสปุเชมิยนังนิปาปริยถังสกมาโลสิยาจาโหตังสัมปตินิปารัตนังปัมมานิปตะ รัตนังตัมหะ รัตหิวังคเรยธรรมสิมานาภูเชยจัปตาสตังสมาหิติตาสุปมาสารราจังอุปปุญญตันเตสุกมาเจสตะสวัตตาเวหอนตุสัตตโมเยธรรมาจตุตัมมามโยโยสิพุทธิกังเตจนิจาปยอายัมปิหอนตุสัมปเตติโตสวมากโล บทที่แปดนมัสการสิทธิคาถา โยจักโคมามหาปนาปฏิโถสัมเมสัมพุทโธสัมปิพุทโธสัมมาปฏิสสะจยันโตจัพเพนะมิยังสังเกวิพุทธังสัจจานามามิตตสะทิวานาจัตจะมัสสะจีวะโหตุสัมมัตตนาวิปัสสเมตุสัมมาจัญโยสัมมาตัสสะ ทัสสะสิโลกมังคิกังสัมมานิโกจมานิจจารุสังกตโรติโนสัมมันตมานิอุปังสัสตาทหังเตชะเตชะเตโหตุสัมมัตตนาวิปัสสเมตุสัมมาตนาสุขโยโคปัจจโคชัตเตตาสันโตจะชโยจะ สวากขาโตธัมมังสวิจิตโตสัมมกโตตัสสะมาลานิติพุทธังคตาจมัสสิทธิยเตยโหตุสัมปตลายโยวิปัสสเมตุปฏิกาวสวตโมอัตกาสานโมตัสสะนันโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมปัตมังสมกเตสัตเตมหาสัมมาตมังเทวานิคิโตเยปาตัสสะนิสากโรสุตโมตกติยตสาวโทสปินะโมอัตวาริกันตุตวาดามโนอัฏฐมกาสวัติโหตุสัมปตามโนสัพพเตสมโมหิสติชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรได้มีสตังเอกสมัยังภควาสเกสุกปิละวะตุมาสหิมหาตา ภิกขุสะ เกนะปัสสติงปรมัสสะเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอารันเตหิทัตถิกาลาโตหิเทวตาเยปเยนะสเตปะโหเตภควตาคตายาภิกขุสังฆจะยะตะโคจตุนังสุกาเทวานังเทวานังโตโคจะภควาสเกสุกปิละวะตุมาหิมหาตา ภิกขุสังเคสติงปรสติสเปเหวะอารันเตหิทัตถิกาลาโตหิเทวตาเยปเยนะสเตปะโหเตภควตาคตายาภิกขุสังฆจะยะโนมยปิยะนิขวาสมิตวาอุปสมิตวาภาสติเกภาสายมาเตตะโคตาเทวตาสยตเบ อาปังสมิชยปังสมิจยเมสุวาตวันตาภิกขโวตบัสโสสังปรา ยาโทตาเทวตาภควโตสันติเกเอวันตวาภิกขโวเทวาสิติเกมังภาสิมาสมโยรัสมิเทกนามาสมาอิตัมเอมังเมวะยังทักขิตายะปริสาเจตโคปราเทวะโหสันติเกมังภาสิเท เวสมังหัสจิตตังสัจโนสมังกโสนคติเอริคณายิปฏิตาติ ปตโคปราเทวกโตสันติเกมังภาสิชิโร ขีรังวยปฏินวติเมธาจะโสมวราโสโสนาคาติอัตโขเทวราเทวตาภควโตสันติเกมังภาสิเยกินติพุทธังคตาเสนะอปายมินภูเมงมหามุตตติหังเทวกยาปุเรสันติเตตโขภควาภิกขุวันติสิเยภิกขเวทักราโตโสเทวตาสเตปตาโหติภคารังสัญญายภิกขุสังฆจะเยอหิสุมุติรัตานันโตสัมมาสัมพุทธัสสะเปปา เยวะสติปตาโหติ เสยไปหากติเตภิกเวดิขามีตาลันโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตสัพเพปันตาลังเกมยวสเตปตา สยตาเปมายังเกกมีภิกเวจากายนามามิกิริสามิเทวิกามิเทกายกายานังนามามิเท สิสมามิภิกเวเทนามามิกังสุนาสุราโสสกโลเวสามิติเอภเวโขเตภิกขุปจัตปัตตโวโสสมภควาเอมัตถโวจะ สิโลกมนุสสามิยากุมาสิตาตตคาปปฏิตตามหาสาสุสีหาวตินาสัพพุโน โลมาสัมพุโนโอตเมสสุกาวิปัสสมัตตวาปิญโยจัตติจตวากเปรัตโตตเตอัตตโตมติสารเกนติเทวตยาภิกตาเทวิชนาทภิโกเตกมังกลุงสุตวะพุทธตัสสะนังขมยามาญาณังวัสามัตสุงภิเกเตมาตังโหตจะสัตสังสัตตริสัตกังอัตตานังมนุสสังมนุสสังภิเกนะตะคงชิสา อาภงตจะสัพพังยะกุมาตโตมติสัตสังกิระเตเทวกยาภิกตาเทวิชนาทภิโก เนวังกิติสามีชินานุปโสหันตคายกากุมาเกตวาอิทิมโตเยมันโตวนมันโตสัจจิโนมัทมนาภิกขุภิกขุนังสามิติวนังสัญญาเหวตายคาตวันนิโนทิมโตเยมันโตวนมันโตสัจจิโนมัทมนาภิกขุภิกขุนังสามิติวนัง สตายะขาจวันนิโนทิมโตเยมันโตวนมันโตสัจจิโนมัทมนาภิกขุภิกขุนังสามิติวนัง อิติเจตตคายะขานังวินัตวันนิโนทิมโตเยมันโตวนมันโตสัจจิโนมัทมนาภิกขุภิกขุนังสามิติวนังเวสามิตาปยตกายะขาตวันนิโนทิมโตเยมันโตวนมันโตสัจจิโนมัทมนาภิกขุภิกขุนังสามิติวนังกุมิโตตยะโกเวนจรัง พิโยสตานังยาคานังปุญญาสติโกพิโตตายะคาโกโสกาสมิติวนังกุยมันตะเทงนาพระโสวิกุสาสติทักตังอธิปติมาราชายสัจโยปตปิตสัพพะโหเทวะปะลายทิปโตเยมโตนมโตสัจโนปัทมนาภิกขุภิกขุตังสัมมิติวนังทักยันทิตังกาโกโตตัปสาติทักนังอธิปติมหาราชายสัจโยปตปิตสัพพะโหเทวะปะลายทิมโตเยมโตนมโตสัจโนปัทมนาภิกขุภิกขุตังสัมมิติวนัง ปฏิมาทิยังลาโกโตตัปสาติทักนังอธิปติมาราชายสัจโยปตปิตสัพพะโหจมาปะลายทิมโตเยมโตนมโตสัจโน มธรรมนาภิกขุภิกขุนังสาวิติมนังยุตนังสีลังกลาตุกุโลตัปสาคติยะนังอธิปติมหาราชายสัจโยปตปิตสัพพะโหเทมาพลายทิมโตเยมันโตนวัตโตสัจโนมธรรมนาภิกขุภิกขุนังสาวิติมนังปุตมังอิทังทัตโสทักขิเนวิโรหังกุปจิเมวิโลโกกุสโลตนังกิตังกิตโรติมาสมาสมันตาโลยิสามันทังสุกเม กบิลวัตเวตโตมะยิสาทังกิเจเจวะกยายากุเวนโตเวนโตทังโกจะกตังเสโตกินทุมันทุจะอุตมันโยตมาตาลิตกันเตโนตกันโพนโรยสาชโนสโพ อาคูปัญจสิเกจิมโลทิวิ สุริวัจสาเอเจติกราจโนตกันตราชพิมัทมนาภิกขุภิกขุสัมติมานาคุนานาคาตเพตมคาตัจตะตัมพิตกอาคูอาคูปริวานยาตุปิยาโทนาลตาอาคูเทวาสัตโนเอวันมหานาคโตตสัมติมานังเยคนาราเชหินันติทิภาวิปโควิจักโขตุจตาติจมัตตาสุปปนาอิตลังนามามิสัจจาขนาลสิมาสุปโนกินันติพุทโธสปจาอุปยันตานาคาสุปปนาสัพพุโตสิตาทิทัเถนะสวัติงสิตาจิโนลวัติเตเจวิมันโตเอกราชาวาพิลาสุกาลเมสายวุติติอาภวุติติ สัตตาปริปุตนังสัพเพตมาวังกาสีตวาเสนังปะระข้ามงสมุนยันติภิกขุนางสมิติงมนัง อปจเทวาปฐวีเตโชตถาคมมรณาวุราเทวาโสโมจนะสาหัตถามตาทุเทวาจติโนสัพเพกยาสัมภีระตวันโนทิวโตยมันโตนมันโตสติโนปัทมนาภิกขโมวิกนังสัมมิติงมนัง เยทุจเทวาจตริเจมาเทวา เทวาอุทาสวาเทวาจุสูเทวาอาคูปลักขิตวา สุริยามาโค ขัตวานะขตยาปริขาราคเทวานมขาวัสุนังเสโตสุภกาวินทโตทัสสีทักยาสัพเพนวันนิโนทิมโตเยมโตนวโตสัจจิโนปทัมนาภิกขุภิกขุนังสัมมิติวนัง อาทาโกนาปุเทวจมังคิตวาจโรชาปาวาสิโนมัตตาสดามาจตุโรสปาลิกาสุริยาโคคูปริปิโนทัสสีทักยาสัพเพนวันนิโนทิมโตเยมโตนวโตสัจจิโนปทัมนาภิกขุภิกขุนังสัมมิติวนัง มหาสมานามาสมามนุสุตมาทิกาอาโคโคมนุปโตติกาอาคูหาริวาเทวาเทวาส จัลตวัสิโนปรมาคาปรคาอาโคเทวาสโตทัตติยาสัพเพตวันนิโนเทวโตยมโตนวันโตสติโนปทนะมานาภิกขุภิกขุนังสัมมิติวนัง สุกากรุมหารุณาอาโคเทวานัสสามโมตวโมคาโคเทวสมาสมันตาโคสามิสกายสติโน นาทยังอาคาปริโนทิกาปัสสติทัติทยาสพเพตวันนิโนทิมโตเอมันโตนวโตสติโน มุทัมนาภิกขมุภิกขุนังสามิติวนัง เขมิยาตุสิดายามาทัตตาเจสโนตังพิตกายมัสเสตาสติมานาสวะนามิตวะอาโคโคมนิวานิมิตาทัตติทยาสเพตวันนิโนทิมโตเอมันโตนวโตสติโนมุทัมนาภิกขุภิกขุนังสามิติวนัง ทัตเทเตเทวานิกยาสเพตวันนิโนนามังเอคตงเยยัญเยทิสาตสังวัติวังโอตเมสวันสวัง ทิเขโมนาคังอธิวาสิตังสปมาปรมัตตุปริ ทิมโตสัสสังโคตมาเตโสตวะสมิเตวนังสภามโลกนาสัมมาทิสมันโตวะสิมากายวัสโตสัจติกาละ สลาอาคูปจเวติโนปรมัตตอาคาราวิวาริโตตะปังอภิกติสิตเปมาลาเสมา พิกมิปจิสมันทิยังกาลปัตโตสากินวัตโตสมันตาเรวานวุจิติกิตินังมาเสโนตกานะเปสยิตปานามา เสตลังเกตวาภิรวังปุริสเมโกจายันทิโตวิตโทวันตุติสักกุโตอติวังวสีทยาสปามิยกุมาตโตอมุตยิสสาสกิระเตเทวกยาภิก นาภิกขโวเตกปากลุงสวาพุทธตัสสะนัง วิตละเคปะคะกมุงนิ ชโลกปิชยงสเป เวสังกมาปยิตายสัตโนโมนติตาพุทธิสวกิชเนสุตติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอสุเสวนาปะลานังปฏิทานันจะเสตวะปูชาจนิยาเยวะคลมุตตมังโพธิทัตเตเสโตปุริยตเตเตอิจมาปฏิเอตังคลมุตตมังปังหุตตะสัพปัญญาวิทโยสุขีโตสุภาสิตังเอตังคลมุตตมังมาตาพุทธนังปุณณัสสังกตโลกตมันตาเอตังคลมุตตมังทานันจะอุตมิสาสุวาจโนสังกตโว นะอัตกมาเอตังคลมุตตมังอติตเปปาชมัตตมาสังโฆโอตมะสัมเมเอตังคลมุตตมังคัมนาตนิสวาสันติ จันตกันตยากรีมัตตังเอตังคลมุตตมัง ขัน ขันติอัตตัมจะสาสัมมนานันจานันกรีมันธรรมจาเอตังคลมุตตมังตะโปจะพมจริยาริจาสสนังนิพพาจริยาเอตังคลมุตตมังมุทัสโสตเมหิจิตังกมันติเอตังกะสัมเมเอตังคลมุตตมังที่ไกกตวะสพเพปราชิสพเพสันติติกันตินะเอตังคลมุตตมังบทที่สองบทสวดรัตนปริต ยังกิติวิตังอริวาสกิสุวายังรัตนังปริตังมโนสัมอิติกตาตินะอิตาปิพุทธิรัตนังปริตังเอตินะสตินะสุวัติวันโตยังกิลาวัตนังปริตังกตาสมุติมหาติมณีธรรมีรัตนังกิติอิทัมปิธรรมเมรัตนังปริตังเอตินะสตินะสุวัติวันตุยามนะปุสเสโทปริเปสุจิงสมเหตามหาสมันตามโนนาวิชิติทัมปิธรรมเมรัตนังปริตังเอตินะสตินะสุวัติโหนตุเยบุคลาทัปตาสัจจารินาโหติสักขินายสุกตาสวายเอตมาลานิมหาอิทัมปิธรรมเมรัตนังปริตังเอตินะสตินะสุวัติโหนตุ เยสุปัญญามหาธรรมนินิกาโคตมะดัมหิเตปริตากังคีเยนะมุทานิพุติงสมายิทัมปิธรรมเมรัตนังปริตังเอตินะสตินะสุวัติโหนตุขินังโบราณขินังนัตถิสมังจิตาจิตเกภิสมิติกาวุสังจิตกาติกากัมติบัวธรรมสังเกนีตังรัตนะสุวัติโหนตุ บทที่สิบสองบทสวด ธรรมบทสหัสสวกัต ปัตตาเหชิตาเสยถายาจังอริวาสจาสันตตะโปจนิจังสันตจาริโนเทวคณะภุมาลกโลสมัสมาหิตังคตาชีวาปริสันชนะตุโนบทที่สี่บทสวดกีสัพพทลสูตร ภาสิมิติตังคตาเอปัสสตาปัสสตาเอระหันตาสมาสัพพุนายเขนะตุเมอนุ นุเสวนามาตัมปลาอิกตมาปฏิสัมมเนมาลตักมานะคมาอากาปริยติเกมาทิกาคณิกามาทวมาสมกโนคุตุมเหทวตาเฉยเอเมธรรมะสุลาเอมาธรรมริตาเอเมธรรมะปิหิตาเอเมธรรมะสมันตาทิมาปิตายัตถุวัตติอตุมเหปฏิชเนตุมเหอนวาเชนะเอเมธรรมะกุศลาเอเมธรรมะวชิตาเอเมธรรมาวินยูสัพพตาเอเมธรรมะสมันตาทิมานะเหตายสุขนัสวัตติตุมเห อุปสัมปชิ หะเลยยถาติ บทที่ห้าบทสวดอุปเนยสูตรอุปนียชีวมาพยงชลูนีจัสสะนิตานิเอตังพยังมะเตเปโกมาโนปุญญากยิลาสุกวาบนีอุปชนีวิหาปยังกรุเตกันหติติกตาอิ ยังปรัตตะเปโกบาโลกวิกา เชเหสันติโปติกายเยนะสมโมจะอุปญตาสัจจะสุขาโหติสัมบัติโนปฏิโปธัมโม เหวรติกจัจจานิธรรมจริยังสุกาวาตติอาสานิกาสัพพุยสุกิโนสุจิตังนิจธรรมจาริสังข ลานิจาธรรมจาปัญญาสตตติทิโกทุขีธรรมะโกสุติยาสัมเพสังขาราสุขาปยัสสติ อัตโคนิพุนทุขีสมาธิโกสุติยาสัตมาทิตานิยถาปัญญาสวัตติอนิโพพุทุขีสมาธิโกสุติยา บทที่สิบหกบทสวดอปปกนชาดกอันตปนกตเมทุกอากุต ตักติกาเอเตยานังเมทาวินตันนะมัต อัปปกตังพาหุสารนังยันติปตตาเวนะจะอุตมะกุติตาสมสุติตา เนตังโคสมกเนเนตังสมโกตมังเนตังสมคังสัพพทุกขาปมุจจิติโยจะพุทธังจะ ทังกโตจารโนสจานิสัมปัญญาสังวัตติทุกขังสมมุติปาดังอีตัมคลมุตตมังอริจัสสะขีกังทุกขาปปานิอัตโขสังเกนะอัตตะปมุตตมังเอตังคลมุตตมังสัมภาทุกขาปมุจจิติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาติขนังขนังมัญญปฏิตังขีอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรคุ้มมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาวาหิตันตังอันตาวนากตังขนังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นแล้วไปแล้วสิ่งใดที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นยังมาไม่ถึงปัจจุบันโยจะธัมโมจัตตังจะวิปัสสติสังกเรอุปกวิทลาภายุ โนรูหะเยพวกบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นผู้เจริญธรรม ยังให้ปลูกปังเถิดอาชีวะกัตตปุมาใช่มาพระวังสบายพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังกติมหาเสนามัจจุมาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหารตาปิงอรหันตุมทิตังเพทัต รัตโตสันโตอาจิกเตนะมุติติพระมุนีผู้สงบเล่าเรียกบุคคลปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเอ็ดบทสวด พิณหปัจจเวนปาฐะ ชราธัมโมหิชนังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธัม โมหิพยาอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพเมปินามนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องพลัดพรากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสโกมิกัมมัตโยกัมมัญโยนิกัมมะปัตตุกัมมะปฏิเสโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกรรมกริสามียานังวเดปาตกังตสาทายโยเราจะทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภิหังปัญจเวคีขิตปังเราทั้งหลายควรพิจารณาอยู่อย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทที่สิบเก้าบทสวด เทวตาชโยนคาถาทุกขปัจจาจานิทุกขาวยปัจจาจานิพยาสุขปัจจาจา นิโสภาหน ตุสัมเพปิปานิโยเอวตาจะอัมเหหิสัมปตังบุญสัมปทังสัพเพเทวโมทันตุสัมปติทิยาทนังสันตุสัมทยาสีลังรักขตุสัพพะทาพินังโหตุคันธตุเทวคตาสัพเพพุทธาภลปตาปเยกตันจะยังพลังงานตนันตเจนะรักขปัญญามิสัพพโส บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถาอันธรรมยังปฏิทาคาถาโยคณาวเสยาทะเทวตาสนิปตาวิหาสนีโทเปโพเลตหิงตหิงธรรมัทธานิรภวันพระวันภูชิตาโสติงโคตโลวิหารพระวันบเลเทวาธรรมัทธาเทวาภิกขโวสลามิกาปณิตาอุปสตาคามาจเตสานิกาอิตลาปาปุจิกาสุขเตเตชลาปุเตจะธรรมัตวาสังกตาเอกปฏิการโพยนังกาวาปฏิเตสเพทุกขาสกโลนตุสังก จา ทิตังสัตโมธรรมจังบุคลาสังสังคิโกวัตตายะจะเอละเขตุสัตโวสัพเพธรรมจาริโนวุฒิงสัพพานุยายธรรมีอริยปัสสติติ บทที่ ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพเพปฏิทานคาถาแปล อันธรรมยังปฏิทานคาถาโยยานะ มาวเส บุญสัมปติทานิกัตตสะญาณันตรานิกัตติเมสัตว์สัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมี ผู้ผู้มีส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำ ในบัดนี้ เตสัจจภาคิโนโหตุสัตตปตาปมาณกา ในแห่งบุญทั้งหลายที่อื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปยาคาวุฒตาจะไม่หังมาตาปิตาโยคือชนอะไรเป็นที่รับผู้มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นทิฏฐาเมจาปฏิตาวาปัตเมบัต ตเวริโนที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง สันตาทันติโลกัสมิงเตภุมมาจาโนรุณา และมีเวรและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดกำเนิดใน เกิดในกำเนิดสี่ปัจเวกัตโววลาสังกัตตลาภวาระเวมีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตังเยปฏิทานามีสัตว์ใดทราบในการการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วอนุโมทันตุเตสัญญังเยจาเมงปฏินาทันติขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดขอสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบให้การส่วนบุญของข้าพเจ้านี้เทวาเตสังนิเวหยงขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินานะปุญญานังอนุโมทเหนาเพราะว่าเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายสัพเพสัตตาสัตตาโหนตุอเวราสุขสิโนขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรสุอยู่เป็นสุขเสมอเถิดเขมปัตตานจะโปนตุเตสัสสาสจิตตังสุภา และจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระ กริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จญาณสัง ญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ